ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันว่าดวงการงานดวงการเงินและก็ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วครับโดยเฉพาะแฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเราชาวลัคนาราศีกันย์ช่วยกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์ครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันนั่นเองครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานก่อนเลยครับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านมีดาวพระพุธครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะหรือว่าดาวเจ้าเรือนภพการงานนะครับในช่วงของต้นเดือนนะครับดาวพระพุธนั้นจะสถิตอยู่ที่เรือนภพกดุมภะเรียกว่าเป็นเรือนภพแห่งการเงินแถมอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์นะครับซึ่ง 6-4 นะเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินได้กลับมาอยู่บ้านตนเองได้มาตรฐานเกษตราธิบดีและส่งผลดีกับดาวพระพุธด้วยทำให้ในเรื่องของงานนะครับชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีการเดินหน้าประสบความสำเร็จมีการเจรจาธุรกิจดีลงานนะครับอะไรพวกนี้หรือว่าเกี่ยวกับการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาจบโปรเจกต์งานขายงานจะทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถ้าท่านคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจใหญ่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เงินนะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จครับมีโอกาสได้งานใหญ่ชิ้นโบแดงหรือใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสจะมีในเรื่องของผลงานเข้ามานั่นเองทำอะไรก็ราบรื่นไหลรื่นนะครับโดยเฉพาะ1กับ4นะมันเป็นคู่ประชาสัมพันธ์เป็นคู่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจาด้วยและ16ก็เป็นคู่สมผลเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกันย์ครับท่านมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงโดดเด่นในแวดวงของการทำงานของตัวท่านเองนั่นเองครับแต่ก็ติดนิดหนึ่งตรงที่ดาวพระอาทิตย์ครับเป็นเจ้าเรือนวินาศพอมาทับเรือนการเงินนั่นหมายความว่าชาวราศีกันย์ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องของรายละเอียดเราค่อยไปเจาะลึกกันเพิ่มเติมในช่วงดวงการเงินแล้วกันเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้ดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานและดาวประจำตัวตกเรือนการเงินนะครับเรียกว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่มีโอกาสได้โชค2ชั้นนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตงานก้อนโตในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับแต่พอมาในช่วงของวันที่9พฤศจิกายนครับดาวพระเกตนะเป็นดาวเกี่ยวกับดาวออนไลน์ต่างประเทศโคจรตกมรณะ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าจะมีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานต่างประเทศงานแดนไกลงานออนไลน์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มากับลมมากับอากาศเชื้อไวรัสอะไรพวกนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะดาวพระเกตเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับเชื้อโรคพวกเกี่ยวกับด้านไวรัสเป็นหลักเลยนะครับระวังเจ็บป่วยในช่วงนี้แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของลมเพลมพัดคุณใส่คุณคนนะครับไปไหนมาไหนพกพระติดตัวไปด้วยก็จะดีเหมือนกันนั่นเองครับแต่ในเรื่องของงานก็จะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านออนไลน์ต่างประเทศงานเทคโนโลยี IT จะดีมากๆเลยครับและมาวันที่17พฤศจิกายนดาวพระอาทิตย์ครับดาววินาศจะโคจรออกจากเรือนการเงินไปอยู่เรือนภพสหัชชะครับไปเจอดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังการกระทบกระทั่งกันกับเพื่อนร่วมงานคนในที่ทำงานไว้ดีๆนะมีเกณฑ์จะเสียเพื่อนทะเลาะกันนะครับหรือว่าจะเกิดการต่อสู้เกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยดี1 3มันเป็นคู่ต่อสู้แล้วเป็นคู่อุบัติเหตุมีเกณฑ์เลือดตกยางออกด้วยนั่นเองนะครับก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับพยายามใจเย็นๆอย่าไปอารมณ์ร้อนใส่ใครแล้วก็นะเวลาใครอารมณ์ร้อนใส่เราก็พยายามใจเย็นๆนะอันนี้ให้กำลังใจแล้วก็ให้แนวทางไว้ประมาณนี้ละกันนะครับและมาวันที่28 พฤศจิกายนครับดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนภพการเงินและเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนั้นจะโคจรมาอยู่เรือนภพสุภะมาเจอดาวพระอาทิตย์เหมือนเดิมเป็นคู่สมพลแล้วก็เพิ่มเติมคือมาเจอดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรกันเดิมทีดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวศัตรูกันนะครับพอดาวพระศุกร์มาเนี่ยก็เหมือนมีตัวกลางมาไกล่เกลี่ยชาวลัคนาราศีกันเวลามีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยอย่าไปเผชิญหน้าตรงๆอย่าเข้าไปแก้ไขด้วยตัวเองนะครับอย่าคิดว่าตัวเองนี้คุมอยู่เอาอยู่นะครับหาตัวกลางไกล่เกลี่ยจะดีกว่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางในเรื่องของการทำงานแต่ข้อดีก็คือชาวราศีกันย์นะครับก็ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวโชคลาภนะก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันเกี่ยวกับผลประโยชน์ละกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินผลประโยชน์เกี่ยวกับการทำงานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะก็ให้กำลังใจไปละกันนะครับในทุกเรื่องมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีก็ต้องไปวางแผนนะครับแล้วก็เรียกว่านะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวคิดเฉยๆนะครับส่วนเรือนอริเนี่ยมีดาวพระราหูเจ้าเรือนอริสถิตอยู่แล้วแต่เพิ่มเติมก็คือดาวพระเสาร์เจ้าเรือนบริวารนั้นตกอรินะครับเรื่องของบุตรบริวารก็ต้องระวังนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องลูกน้องดื้อลูกน้องไม่เชื่อนะครับหรือว่าเกี่ยวกับบุตรหลานบุตรหลานจะดื้อนะครับจะเกเรกับเราแค่คนเดียวนะอันนี้ก็ให้ระวังไว้ละกันส่วนอื่นๆก็ถือว่าดีโดยเฉพาะดาวประจำตัวดาวพระพุธตอนนี้ตกเรือนการเงินดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองการงานตกบ่อเงินบ่อทองนะครับนะชาวลัคนาราศีกันย์ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวครับถ้าดาวการงานก็คือดาวพระพุธเนาะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคเงิน นะครับชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำแต่ว่าเป็นน้ำมหาสมุทรน้ำคลองน้ำทั่วไปน้ำใช้นะครับก็ไปบริจาคเงินชำระค่าน้ำช่วยกับทางวัดหากจะทำเป็นเคล็ดนะครับเสริมดวงก็ขอให้ลงท้ายด้วยเลข17ครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตาครับก็แนะนำเป็นสาริกาลิ้นทองชาวลัคนาราศีกันย์นะครับใครสนใจนะวัตถุมงคลนะครับเปิดดวงเสริมดวงให้ถูกโฉลกตามพื้นดวงเกิดของท่านโดยเฉพาะเรื่องงานแนะนำเป็นสาริกาลิ้นทองครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยเป็นเดือนที่เรียกว่าการเงินเนี่ยนะครับมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของดาวประจำตัวที่มาตกเรือนการเงินเนี่ยนะครับเรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนไม่มีการโคจรโยกย้ายไปไหนเลยนะครับแถมเจอดาวพระอาทิตย์1 สีเป็นคู่เอกสารคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์นะครับใครต้องการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารทำธุรกรรมการเงินนะครับเกี่ยวกับการดีลงานเซ็นจบโปรเจกต์งานอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านธุรกรรมการเงินเนี่ยนะครับด้านการเจรจาหรืองานด้านเอกสารเนี่ยจะสำเร็จดีส่วนดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจะย้ายมาในช่วงวันที่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปตั้งแต่4พฤศจิกายนเป็นต้นไปครับดาวพระศุกร์กลับมาอยู่บ้านตนเองเสวยตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นช่วงเกณฑ์จังหวะนี้ครับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยในเรื่องการเงินท่านจะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากสุดในรอบของปีนี้แถมเจอดาวพระพุธ6 4เป็นคู่ธาตุน้ำดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนั่นหมายความว่าดวงชะตาท่านกำลังตกบ่อเงินบ่อทองนะครับแล้วก็ในเรื่องงานก็ตกบ่อเงินบ่อทองธุรกิจงานกำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทำไมต้องเรียกว่าเป็นเทน้ำเทท่าก็ดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำดาวพระศุกร์ก็เป็นธาตุน้ำเมื่อมาเจอกันมันยิ่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับและอยู่เรือนการเงินมีเกณฑ์ร่ำรวยแน่นอนชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนนี้นะครับแต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศทับเรือนการเงินอยู่เนาะตั้งแต่วันที่1ถึง17เนี่ยดวงเงินร่วงเงินไหลแต่ถ้าเกิดเลย17เป็นต้นไปครับดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วก็จะทำให้ดวงเงินเนี่ยกลับมามีความมั่นคงมากกว่าเดิมนะครับรอยรั่วต่างๆก็จะหมดไปและในช่วงของวันที่28พฤศจิกายนดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่เรือนภพสหัชชะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเรียกว่าจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับคนใกล้ตัวคนรอบตัวจะมีผลประโยชน์ร่วมกันได้โชคได้ทรัพย์แต่ก็ด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันก็ต้องระมัดระวังเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับซึ่งกันและกันเสียเพื่อนนะครับทะเลาะกันเกี่ยวกับผลประโยชน์ต้องตกลงกันให้ลงตัวหรือนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวท่านหรอกเพราะดาวประจำตัวท่านเนี่ยไม่ได้มามันอาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับแล้วพานมาหงุดหงิดมาอะไรสักอย่างหนึ่งกับเราก็ได้นะแต่ยังไงจะมีดาวพระศุกร์เข้าไปมันจะสถานการณ์มันจะดีขึ้นและดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งครับดาวพระศุกร์เนี่ยได้มาตรฐานประคือดาวอ่อนแรงดาวเสื่อมไม่ได้มีกำลังก็เลยทำให้ในเรื่องของเงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่โชคที่ก้อนใหญ่แต่ก็มีเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆละกันครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับนะให้หาโอกาสไป ทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับนะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวธาตุน้ำแต่ว่าเป็นน้ำฝนนะครับก็คือน้ำดื่มน้ำสะอาดไปถวายน้ำดื่มนะครับสัก21ขวด21แพ็คทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยครับส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินครับแนะนำเป็นพระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเป็นเทพเจ้าแห่งการเงินนะเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ด้วยใครสนใจครับชาวราศีกันย์โดยเฉพาะท่านมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและเดือนนี้ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีมั่นคงสุดในรอบปีนี้ไปขอพรองค์เทพพระพิฆเนศนะครับหรือใครสนใจเป็นจี้สร้อยห้อยคอพระพิฆเนศรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาครับสามารถแอด ID Line เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของความรักครับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยท่านมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิหมายถึงคู่ครองคนรักนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนพันธุหมายถึงญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือเกี่ยวกับด้านอสังหาที่อยู่อาศัยด้วยแต่ว่าเราจะมาให้น้ำหนักไปในเรื่องของความรักซะส่วนมากนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยดาวพฤหัสจะอยู่ที่เรือนภพลาภะโชคลาภได้มาตรฐานมหาอุดชาวราศีกันย์คนโสดเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์นะมาสักพักหนึ่งแล้วเกี่ยวกับการได้เจอคนที่ถูกใจแต่เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยมันมีการโคจรวิปริตนะครับเดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวหยุดนิ่งนะโดยเฉพาะในช่วงวันที่1ถึง7พฤศจิกายนจริงๆเนี่ยลากยาวมาตั้งแต่24ละมันมีการมนองศาคือหยุดนิ่งนะครับถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครที่มีคนคุยอยู่บ้างแล้วให้ท่านลองสังเกตดูนะตั้งแต่24ตุลาคมมาจนถึง7พฤศจิกายนเนี่ยความรักของท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าบางคนไม่มีสถานะให้ชอบแต่ไปต่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลยวันที่7พฤศจิกายนนะครับมาวันที่8เป็นต้นไป8พฤศจิกายนจนถึง19มีนาดาวพฤหัสมีการโคจรถอยหลังครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าท่านยังเป็นคนโสดมีโอกาสจะมีคนเก่าในอดีตนั้นหวนคืนกลับมาอาจจะเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่าคนรู้จักเก่าเพื่อนเก่านะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เคยรู้จักเคยคุ้นเคยกันในอดีตจะหวนคืนกลับมาเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ความรักดูเหมือนว่าจะเป็นความรักเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งเก่าความรักที่ตัดไม่ขาดนะครับเหมือนจะเลิกก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเหมือนหวนกลับมาอยู่นะแต่ยังไงก็นะครับถือว่าอยู่ในเรือนภพที่ดีเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นเกณฑ์ดีอยู่เหมือนกันสำหรับคนโสดนะครับเนาะส่วนสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมองไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเพราะไปอยู่เรือนโชคลาภนะครับมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากแฟนจากคู่ครองหรืออาจจะได้ทำอะไรร่วมกันนะครับหรืออาจจะมีโชคผลประโยชน์บางอย่างมาจากเพศตรงข้ามก็ได้แต่ว่าช่วงของต้นเดือนเนี่ย1-7 พฤศจิกายนเนี่ยดาวมันหยุดนิ่งนะครับก็ทำให้ในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบหวานนะครับไม่อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรที่มันหวือหวามากแต่ถ้าในช่วงของวันที่8พฤศจิกายนจนถึง19มีนาคมเนี่ยดาวเดินถอยหลังนะก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับความหวานอะไรต่าง